ข้าวหอมแม่เธอมีเงิน10 ล้าน ฮะ
อะไรวะเนี่ย
ขอหน่อยได้ไหม ข้าวหอมไปขอตังค์กับแม่มาขอหน่อย
ไปหาพูดนะกูมีแค่ร้านเดียวมึงก็ไปหาพูดไปซะเวอร์
เออ ขอตังค์เห็นไหมล่ะ
ตัง
ขอแบ่งให้น้าหน่อยสักแสนน้าจะไปออกรถพูดสิ
ตัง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 
มีกี่ล้านนะเจ๊20 ล้าน1 ล้าน กับศูนย์รวมกันเป็น10ข้าวหอมจะได้เรียนหนังสืออินเตอร์แล้วนะแม่มีเงินเยอะอะ
อีโต
อินเตอร์ แล้วจะเลี้ยงน้ำไหมถ้าโตขึ้นอ่ะ
อีโต
ห่วย เลี้ยงหรือเปล่า
อีโตแม่
ห่วยเรียนอินเตอร์แม่ <laughs> อยากเรียนอินเตอร์ไหม
อีโตแม่
น้าว่าข้าวหอมคงได้เรียนโรงเรียนวัดแหละ
อีปัด เฮ้ยบิจิ
<laughs> เออโรงเรียนวัดเพื่อนเยอะนะ ไม่ต้องเรียนเยอะด้วยได้เล่นอย่างเดียวดีไหม
หาย
ข้าวหอม
ดีไหมดีไหม
ดีไหมเรียนโรงเรียนวัดกับโรงเรียนอินเตอร์เรียนอะไร
อีโต
เว้ย
ห่วย
เรียนโรงเรียนอินเตอร์กับโรงเรียนวัดเรียนอะไร
วัด เรียนวัดไหม
เออกูสิตายกูอีบ เจ็บ เบาให้หน่อย เออ ดีป่ะ
ข้าวหอม
โอ้
ข้าวหอม
เจมา โอ้เจ
เราทันฟังนะหมวย
ข้าวหอม แม่มีเงินเยอะไหม
จ้า
ฮะขอเงินให้น้าหน่อย
อาจ
ขอเงินแม่ให้หน่อย
แม่
ขอเงินหน่อยอ้อนวอนดิ
ไม่เอาไปให้น้ำมวย
ไม่เอาหรอกกระดาษเปล่า
อร่อย
อร่อยอะไรอร่อย
<laughs> หลอกเล่นหลอกใช่ไหม ไม่เอาหรอกกระดาษเปล่า
เอวาย
ไม่เอา
เวลาหัวเราต้องปิดปากด้วย
ดาว
ให้หมดแล้วให้หมดเนี่ย
กี่ล้านกี่บาทเนี่ย
20
กี่บาท
10 บาท
กี่บาท
ไอ้มา
10 บาท
ให้กี่บาทเนี่ยถึงจะรับพูดก่อน ห่วยโมโหจักบาทสิรับจังได บ่เอา
เป็นผู้หญิงต้องหัวเราะเบาๆเข้าใจไหม
ข้าวหอมข้าวหอมแม่มีเงินกี่ล้าน
ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น
10 ล้านนะหอม
ขายของตัวละ100นี่นะ จะมีเงินไป10 ล้าน20 ล้าน
ไม่เอา
โอ้ยหัวปวดหัวด้วย อะไรลูก เอาไปให้หมด
บอกเอา พูดตามก่อนบอกเอา
เอาวิ